โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของForza 350 คันใหม่กริบกริบ นี่เลย เป็นของหนุ่มจากประเทศปราจีนบุรี นี่ครับ สั่งจัดชุดแต่ง Grand Touring อีกหนึ่งเซต เราเดินดูรอบคันกันก่อน นี่เลย เฮ้ สำหรับเซตนี้นะครับ เราให้ชื่อเซตว่าเป็นMegatron อีกหนึ่งเซตนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับเซตนี้เราเคยแต่งไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วให้ชื่อชุดเขาว่าชุด Megatron <laughs> เหตุผลที่เขาเป็น Megatron เพราะเขา มีปี๊บ3ใบแล้วก็ช่วงหน้าด้านหน้าที่มันดูดุดันเหลือเกิน นี่มีเครื่องยิงขีปนาวุธ missile 2กระบอก อยู่ด้านหน้าแบบนี้ครับ นี่ฮะ จริงๆแล้วมันคือกล่องเครื่องมือ นี่ ถ้าดูมุมนี้จะหล่อมากแล้วก็ดู เขาเรียกว่าอะไรดูหนาดูบึกบึน กล้ามใหญ่ขึ้นมาทีเดียว สำหรับชุดแต่งชุดนี้นะครับ ลูกค้าเลือกจัดยัดใส่อะไรกันเข้าไปบ้าง เรามาไล่เรียงกันดูนิดหนึ่งครับ ตรงนี้นะ โอเค โอเคครับ จับเฉยๆมา ได้เลย ไม่ต้องเกรง <laughs> เอาทีมงานคนใหม่อ่ะน้องใหม่น้องใหม่ไม่ต้องเกรงเอาอย่างแรกก่อนเลย คือชิวหน้าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นนะครับ ชิวหน้า นะครับ เป็นชิวหน้า GIVI อิตาลีนะครับใสๆกริบๆแบบนี้ ชิวหน้า GIVI อิตาลีเนี่ยเป็นที่รู้กันดีว่าถ้าติดตั้งแล้วเนี่ยหนึ่งคือขึ้นลงได้ปกติเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ ส่วนตัวผมสูง 168 เซนติเมตรนะครับ100นั่งปกตินะครับ ถ้าเอาชิวลงเนี่ยผมมองผ่านมองทะลุชิวแบบนี้เลย แต่ถ้าเวลาเอาชิวขึ้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะมองได้ทะลุ นะครับมองทะลุหลังชิวแบบนี้เลย ครับ โอเคก็ถือว่าเป็นชิ้นงานนะครับที่ทำให้ อุปกรณ์ของรถเนี่ยมันดูเป็น touring แท้ๆนะครับสำหรับชิวหน้า touring ของ GIVI อิตาลีตัวนี้นะครับอ่ะถัดมาครับมาดูด้านนี้ครับ เรามาดูที่คอนโซลกันก่อน นะครับ ตัวคอนโซลเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องมีชุดยึด นะครับ ที่ยึดโทรศัพท์มือถือลูกค้าเลือกใช้เป็นของ Revolution นะครับ วางตรงกลางแบบนี้ แล้วพอมีตัวยึดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะวางอุปกรณ์เป็นที่ยึดโทรศัพท์ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือให้เราวางสวิตช์แบบพรีเมียมของชุดไฟสปอตไลท์ซึ่งลูกค้าติด 2 ชุดด้วยกันนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยก็จะดูมาตรฐานแบบนี้เลย อ่ะ สำหรับคนที่กำลังมองหาตำแหน่งนะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งด้านนี้ต้องทำใจนิดนึงว่ามันอาจจะมีสั่นบ้างนะครับ ถ้าหลังชิว แต่ตรงนี้ถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ โทรศัพท์จะไม่มีการสั่น แต่มันอาจจะบางมันอาจจะบัง วิชัยเขาเรียกอะไรบังเรือนไมล์บ้างนิดหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับองศาที่เราปรับนะครับสำหรับคันนี้ผมปรับให้องศามันเอียงขวามานิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้มองเห็นเรือนไมล์ได้อย่างชัดเจนนะ ถัดมาตัวนี้ครับก็จะเป็นชุดยึดโทรศัพท์เป็นอะแดปเตอร์นะตัวนี้เราเรียกว่าอะแดปเตอร์นะทีนี้อะแดปเตอร์ยึดที่วางแก้วพรีเมียมของ Panther เซตนี้มาทั้งเซตเลยครับผมก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์1ชุดนะครับ แล้วก็ตัวที่ยึดที่ วางแก้วนะครับ หรือวางขวดน้ำก็ได้สามารถปรับใส่แก้วเยติได้แบบนี้เลย นี่ฮะ แล้วก็เลื่อนสุดเข้าไปสุด ตัวนี้หนาเลยทีเดียวนะครับ เลื่อนเข้าไปสุดแล้วก็สามารถที่จะวางขวดน้ำได้นะ ถัดมาก็จะเป็นในชุดของเขาเนี่ยเราจะใส่ตัวบูชนะครับบูชอลูมิเนียมให้แล้วก็น็อตที่เราใช้เป็นน็อตสแตนเลสแท้ๆความยาวเนี่ยเราสั่งทำพิเศษให้มันสามารถที่จะใช้งานได้ เวลาเลี้ยวนะครับ เวลาเลี้ยว ก้นของตัวที่วางแก้วมันจะไม่ไปเกะกะ หรือไม่ไปขูดกับชุดสีรถแน่นอนแบบนี้เลย นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ลูกค้าสั่งเพิ่มในส่วนของตัวยึด กล้อง GoPro นี่ฮะ นี่ถ้ามีกล้อง GoPro ก็มายึดตรงบริเวณนี้ได้เพื่อที่เราจะได้เห็นมุมมอง ด้านหน้า เวลาที่เราขับขี่นะครับ ก็สามารถปรับตามองศาที่เราคิดว่าเราอยากได้นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะถัดมาครับก็ถือว่าเป็นไอเทมที่เรียกว่ามีประโยชน์นะครับ ตัวนี้ครับเราเรียกว่าเป็นมือเบรกปรับระดับอลูมิเนียม CNC เป็นงานของ GTR นะครับ จะมาพร้อมกับตัวล็อกเบรกนี่ฮะตัวล็อกเบรกตรงนี้นะครับ บีบแล้วก็กดล็อกนะครับ จะทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆกับเบรกมือรถยนต์ เวลาเราจะปลดล็อกเราก็แค่บีบเบรกอีกทีนึงเท่านี้ฮะ ดูการทำงานของเขาอีกทีนะครับ เบรกบีบเข้ามากดปุ่มลงไปครับเท่านี้เลย ถ้าเราจะปลดล็อกก็บีบเข้ามาเท่านี้เลยครับ ถือว่ามีประโยชน์มากแล้วมันก็จับถนัดมือขึ้นนะครับสำหรับมือเบรกปรับระดับของ GTR ตรงนี้นะฮะ เพิ่มความงามเพิ่มความสวยเพิ่มความเท่นะครับได้ความเท่มาอีกหนึ่งเบอร์นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้เราเรียกว่าตุ้มปลายแฮนด์นะครับตุ้มปลายแฮนด์แต่งเป็นงานของ GTR ถ้าติดตั้งแล้วเนี่ยดูเท่ขึ้นมาอีกนะครับผม ถัดมาเอาก่อนที่จะลืมนะครับถัดมาด้านนี้ นะครับโช้คหน้าจริงๆแล้วมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าให้ดูนิดนึงนะครับเนื่องจากลูกค้าสั่งชุดโช้คด้านหลังนะครับเป็นของ Profender ในส่วนของชุดโช้คหน้าเนี่ยนะครับ ใส่เป็นชุดโช้ค ชุดเซ็ต อัปเกรด kit ของ YSS นะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับใส่ให้เรียบร้อยเปลี่ยนน้ำมันให้เรียบร้อยอยู่ภายในมันมองไม่เห็นนะครับ ต้องถอดล้อออกมาทำนะครับเพราะนั้นก็ถือว่า มันจะทำให้การขับขี่ นุ่มนวลแล้วก็ไม่ถึงกับนุ่มนวลแบบ เขาเรียกอะไรนุ่มไม่อยากให้คาดหวังเรื่องความนุ่มมากมายนะครับแต่ใช้คำว่าหนึบกันแล้วกันนะครับหนึบและเกาะถนนมากขึ้นนะครับแรงสั่นสะท้านจะสั่นสะท้านมาถึงมือเนี่ยน้อยลงเพราะมันจะช่วยซับได้ดีนะครับสปริงที่ YSS ให้มารวมกับน้ำมันที่มีคุณภาพมากกว่านั่นเองนะครับมากกว่าของเดิมนะ ตัวนี้นะครับเราเรียกว่าแกนกันล้มล้อหน้านี่ฮะแกนกันล้มล้อหน้าเป็นงานของ GTR อ่ะ Crash Bar นะครับ Crash Bar ตัวนี้นะครับเป็นงานของ Panther ด้านนี้ครับดูด้านนี้ Crash Bar เป็นงานของ Panther ตัวนี้เป็นตัวโลนะครับเป็นแบบครึ่งท่อนสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบใหญ่โตตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของ Panther ที่เราทำให้นะครับ เราเพิ่มความหนาบริเวณขา3ขาตรงจุดนี้ครับเพิ่มความหนาของตัวเหล็กให้นะครับแล้วก็เพิ่มขนาดเป็น 22 มิลลิเมตรนะครับในส่วนของตัวแกนของเขานะครับดัดโค้งขึ้นรูปเข้ารูปนะครับ แล้วก็ ตัวปลายด้านนี้ พี่ไปครับตัวปลายเนี่ยนะครับเราขึ้นมาแล้วให้มันประจบอยู่บริเวณนี้ ถ้าไม่มีชุดไฟนะครับตัวนี้ก็จะหาสิ้นสุดอยู่บริเวณนี้ นะครับยิงทรายทำสีอบ powder coat ให้อย่างดี นะอ่ะ สำหรับตัว low เป็น crash bar ตัว low ของ Panther ชิ้นนี้นะครับเรายังสามารถที่ติดตั้งไฟได้2ชุดเลยทีเดียวนะครับชุดไฟชุดล่างลูกค้าเลือกเป็นของ OAK Premium 70 วัตต์แล้วก็ชุดบนเป็นทรงกลม 60 วัตต์นะครับใส่ฟิลเตอร์สีเหลืองให้เรียบร้อยนี่ฮะถ้าอยากได้เป็นคู่บนแสงขาวคู่ล่างเป็นแสงเหลืองจะได้มองเห็นถนนชัดๆนะครับก็สามารถทำได้เช่นกันนะแต่ฟิลเตอร์เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาทำความสะอาดเช็ดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยได้นี่ฮะ หลังจากเรา เช็ดล้างแล้วนะครับสวมกลับเข้าไปแบบนี้ ดีเลย นะครับอ่ะเราดูแสงไฟกันนิดนึง ปึ๊บ ไฟตัวนี้นะครับทั้งคู่บนและคู่ล่างจะเป็นไฟแบบ3 step นะครับสวิตช์ไฟเราเปิดผมเปิดทีละดวงปึ๊บเนี่ยฮะชุดบนนะครับชุดบน กดปิดแล้วเปิดใหม่อีกทีครับมันจะไล่ step เป็นแบบกระพริบแบบนี้นะครับปึ๊บปิดแล้วเปิดอีกทีครับปึ๊บ นะครับจะเป็น step กระพริบนี่ฮะสลับด้าน จะเป็น step วนแบบนี้นะครับส่วนชุดล่างครับ ปึ๊บแยกสวิตช์ให้นะนี่ฮะชุดล่างเช่นกันสวิตช์ชุดล่างก็จะเป็นแยก step ให้แบบนี้ นะครับแล้วก็ step กระพริบซ้ายขวา นี่ฮะถ้าเราเปิดสองชุดพร้อมกันก็จะประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะต่างจังหวัดนะครับเน้นมากๆเรื่องของความสว่างตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียว นี่ฮะ โอเค อ่ะถัดมาคงมีหลายคนที่ถามแล้วก็สงสัยว่าไอ้นี่มันคือเครื่องยิงตอร์ปิโดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับระวังหลัง นะครับมันคือกล่องใส่เครื่องมือนั่นเองนะครับแต่ขนาดของเขาเนี่ยเหมาะมากๆกับการที่เราจะใส่ขวดอะไรสักอย่างนะครับเปิดฝาครับหมุน นี่ฮะก็สามารถใส่ เครื่องมือหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เราจะใส่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับเราโดยเฉพาะตัวผมนะ โดยเฉพาะตัวผมเนี่ยผมใส่เจ้ากล่องนี้ไว้เนี่ย นะครับมีนัยยะอยู่อย่างนึงคือเราเอาไว้วัดระยะ นะครับ เอาไว้วัดระยะกะระยะนะครับว่าในส่วนของกล่องเครื่องมือนะครับมันยื่นออกไปเพื่อที่จะให้มัน ระยะเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับปี๊บข้างนะฮะจะใกล้เคียงกับปี๊บข้างเวลาเราเผื่อเราจะเผื่อได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนี่ฮะ ถัดมาครับ แผ่นพื้นวางเท้า งานนี้เป็นงานของ Panther เช่นกันนะครับ แผ่นพื้นวางเท้าวางอยู่บน Crash Bar ของ Panther ทำได้อย่างเรียบร้อยแล้วก็ลงตัวเลยทีเดียว ตีนเป็ดสำคัญมากไม่มีไม่ได้ออกรถแล้วต้องมีนะครับตีนเป็ดตัวนี้ก็เป็นงานของ Panther เช่นกัน นะครับ ตัวครอบเหยียบนะครับช่วยในการเหยียบดันยันขาตั้งคู่ตัวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนิดนึง นะครับสำหรับคนที่เพิ่งรับรถใหม่ๆโดยเฉพาะนะครับถ้าเราสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะทำให้เราเหยียบได้เต็มเท้าขึ้น นะครับเหยียบเต็มเท้าขึ้น รถหนักๆแบบนี้เนี่ยน้ำหนักเพิ่มเข้าไปประมาณ30กิโลนะครับเราไม่ต้องออกแรงยกใช้วิธีการดันและใช้โมเมนตัมในการดันรถเอาขาบริเวณนี้นะครับหันปลายเท้าไปที่ท้ายรถ แล้วออกแรงบริเวณด้านต้นขาแบบนี้ครับปึ๊บ แบบนี้นี่ฮะ ไม่ต้องยกนะครับเพราะถ้ายกแล้วเดี๋ยวเจ็บหลังเจ็บไหล่ดูอีกทีนะ วางครับมืออาจจะประคองไปที่กันตกได้นะครับแล้วก็ใช้ต้นขาเนี่ยเหยียบดันลงไปเพิ่มว่า 2 3 เข้านี้เลยนี่ฮะ ไม่ต้องใช้แรง อ่ะ ถัดมาครับ นี่ฮะพักเท้าคนซ้อนนะครับงานของ Panther สวยๆเนียบๆแบบนี้ ชุด โช้คหลัง นะครับโช้คหลังลูกค้าเลือกใช้เป็นของ Profender นะครับ Profender ตัวนี้เป็นตัว X Series นะครับปรับได้3จุดนะครับก็คือตัว compression นะครับตัว preload แล้วก็ตัว rebound 3จุด สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้คลิปวิดีโอในการปรับแต่งโช้ค Profender โดยเฉพาะเราทำแยกไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวทักกันมาได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับผมสามารถที่จะไปปรับแต่งได้ Profender จะให้สปริงมา 2 เซตนะครับเป็นสปริงแบบมาตรฐานและสปริงแบบแข็ง นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยลูกค้าน้ำหนักตัวไม่มากแต่ ปี๊บ3ใบมันมีน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นเราทำการเปลี่ยนสปริงแข็งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เซตตั้งค่าให้เหมาะสมกับน้ำหนักของตัวลูกค้าทั้งคู่ทั้งคนขับและก็คนซ้อนนะครับผมติดตั้งตัวล็อกโช้คของ GTR เรียบร้อยนะครับ อ่ะมาดูที่พระเอกของงานในวันนี้ก็คือชุดปี๊บ3ใบ ชุดปี๊บ3ใบดูด้านนี้ ไป ปี๊บ3ใบเนี่ยก่อนอื่นเลยเราต้องเปลี่ยนกันตกชิ้นนี้ เราเรียกว่ากันตกนะครับกันตกตัวนี้เป็นการของ Honda Forza 300 แท้ๆนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดตั้งตัว แหลกท้ายที่เราแนะนำเป็นแหลกท้ายงานอลูมิเนียม CNC ของ GTR นะครับติดตั้งแล้วสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ให้เราใส่อะแดปเตอร์เข้ามาดูด้านใน ให้เราใส่อะแดปเตอร์หนาๆชุดนี้ฮะ แล้วก็ยึดแหลกข้าง ก็จะออกมาเป็นแบบตรงรุ่นแบบนี้เลยอ่ะ ปี๊บข้าง 38 ลิตรเป็นงานของ Panther ส่วนปี๊บบน 65 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้2ใบนะครับเดี๋ยวเราดูปี๊บบนกันก่อนแล้วกันดูด้านนี้ครับ ตัวปี๊บบนนะครับ ให้กุญแจมา2ดอกใช้แค่ดอกเดียวนะครับ ไขกุญแจก่อน ปึ๊บนะครับ กดสลัก safety ตรงนี้ครับปึ๊บ นะครับ กดฝาลงนิดนึงยกสลักนะกดฝาลงนิดนึงแล้วเก็บ ดึงสลักกลับขึ้นมาให้ตัวชุดล็อกตัวนี้ครับมันออกมาจาก ตัวเกี่ยวตัวนี้นะ ปึ๊บเปิดฝามานะครับตัวปี๊บเนี่ยที่ตัวฝาจะให้ inner มาแล้วก็เช่นกันกับที่ตัว body ก็จะให้ inner มาเช่นกันนะครับ สายรัดกันกระแทกถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาด้วยหมวกกันน็อกใส่ได้2ใบเต็มๆนะครับปิดฝาครับกดสลักเอาตะขอขึ้นไปเกี่ยว ปึ๊บดันกลับลงมา กดล็อก เวลาที่เราจะถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถก็ใช้กุญแจตัวนี้แหละครับ ไขกุญแจกดล็อกครับ แล้วก็กดปุ่มสลับ เก็บ นะครับแล้วจับปี๊บ ดึงถอยหลังเฉยๆเลยปึ๊บแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ สำหรับตัวปี๊บถอดออกมาแล้วเนี่ยครับ ถาดของตัว Panther นะครับเราวางอยู่บนตัว rack ของอลูมิเนียม CNC ของ GTR แบบนี้ นะครับยึดตรงรูตรงรุ่นของเขาแบบนี้แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะ ถ้าเราขี่โดยไม่มีปี๊บบนและเราจะขี่แบบเฉพาะปี๊บข้างหรือจะวางกระเป๋ากันน้ำมันก็จะดูเท่ๆประมาณนี้ถอยไปนิดนึงให้เห็นกว้างๆหน่อย ก็จะประมาณนี้ ส่วนปี๊บข้าง ตัวปี๊บข้างนะครับใช้กุญแจดอกเดียวทั้งหมดให้มา4ดอกเลยนะปี๊บข้างดูกันก่อนปึ๊บใส่กุญแจนะครับ กดสลัก safety เหมือนกับปี๊บบนเลยปึ๊บ เก็บสลักก่อนนะครับแล้วก็เปิดฝาปึ๊บนี่ฮะ ตัว inner ก็จะให้มาทั้งที่ตัวฝาและตัว body แบบนี้เลย38 ลิตรก็ใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊ก14 นิ้ว 15 นิ้วได้สบายๆนะ
Action.
โอเคทีนี้ถ้าเราจะเอาตัวปี๊บออกจากตัวรถนะครับ ใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละ ตัวนี้ไป ครับไขกุญแจครับ กดปุ่มสลักกดล็อก กดสลัก safety เก็บสลัก นะครับแล้วจากตัวปี๊บเนี่ยดึงขึ้นไปทางหลัง45องศาประมาณนี้นะครับปึ๊บ นี่ ตัวชุดล็อกเป็นชุดแบบปลดเร็วสไลด์ขึ้นแบบนี้ครับนะฮะ ยัดวางก่อน rack ข้างจะเป็น rack ข้างแบบ heavy duty นะครับเราทำให้ตรงรุ่นกับของForza 350 นี่เลยนะครับถามว่า rack ข้างตัวนี้ถ้าจะเอาไปมัดกระเป๋าอย่างเดียวได้ไหมได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ใช้ปี๊บเอาเก็บปี๊บไว้บ้านแล้วเราจะเอากระเป๋ามามัดก็มัดได้แต่มันอาจจะลำบากกว่าตัวปี๊บนิดหนึ่งนะครับแต่ข้างตัวนี้แข็งแรง มาพร้อมกับตัวกันโคลงให้อย่างดีเลยนะครับนี่ฮะ แข็งแรงเลย อ่ะเวลาเราใส่ตัวปี๊บข้างนะครับก็ให้สลักตัวนี้ครับมันเข้าไปที่เดือยล็อกทั้ง4จุดพร้อมกัน ปึ๊บ ดูสลักปึ๊บ เมื่อเข้าพร้อมกันแล้วนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าทั้ง4หมุดมันเข้าพร้อมกันแล้วแล้วตบปี๊บลง นิดนึงนี่ตอนตบปี๊บลงก็ดูด้วยนะว่ารถเราจอดแบบมั่นคงไหมนะครับ กดสลักให้ตัวล็อกตัวนี้มันไปเกี่ยวกับตะขอนี้ แล้วดึงกลับปึ๊บ สิ่งสำคัญคือตัวนี้ต้องล็อกตลอดเวลาเพื่อน ตรงนี้ต้องล็อกตลอดเวลานี่ฮะแบบนี้เลย อ่ะข้างขวาก็ทำเหมือนกันเช่นเดียวกันเลยนั่นเอง ทุกคน เราก็ใส่สลัก safety ตัวนี้ฮะสลักตัวนี้สี่หมุดนะครับให้มันเข้ากับหมุดทั้งสี่พร้อมกัน ปึ๊บ วาง ใส่ให้เข้ากับสลักครับ เช็คให้เรียบร้อยข้างในไม่เข้าข้างในไม่เข้าเพิ่ม ตบใหญ่เลย โอเคข้างในเข้าแล้ว นะครับ กดสลัก safety ลงมาเอาชุดเกี่ยวตัวนี้มาเกี่ยวตะขอแล้วดึงกลับ แล้วล็อกตลอดเวลาเหมือนกันเลยนะครับเพราะนั้น ย้ำเลยนะครับว่าปี๊บเวลาเราติดตั้งกับตัวรถ ต้องไม่ลืมที่จะล็อก โอเค สนนราคามีลืมอะไรชุดไหนไหมเนี่ยอ๋อ มันมีชุดหนึ่งมันมีอีกรายการหนึ่งนี่กันล้มข้างท่อ นี่ฮะ ติดตั้งแล้วก็ช่วยป้องกัน นะครับโดยเฉพาะใครที่ใส่ท่อแต่งก็จะช่วยป้องกันได้ดี เอาละครับสนนราคาเซตนี้ทั้งเซตทุกรายการ ทั้งหมดทุกชิ้นด้านนี้นะพี่ไป ที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกรายการทุกชิ้นเดี๋ยวจะใส่ราคารายละเอียดสินค้าไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube นะครับแล้วก็กดดู รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูเพิ่มเติมนะถ้าเป็นใน Facebook ก็สามารถที่จะกดดูรายละเอียดได้เลยนะครับผม สนนราคาไม่จำเป็นต้องจัดเต็มแบบนี้นะครับเลือกเป็นรายการรายการได้นะ ชุดนี้ทั้งชุด ขอบคุณ หนุ่มหล่อจากประเทศปราจีนบุรีขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนสินค้าของเรานะครับมีอะไรเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันอีกทีวันนี้ต้องไปก่อนกับชุด Megatron ชุดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ